เอาเก็บของใส่ถุงให้หมดเลยเก็บของก่อน ใช่ เก็บใส่ถุงใช่
โอ้โ
เก่งมาก
นั่นแหละ
หเก่ง
ต้องอย่างนั้น
ต่อมาอีก
โอ้
เอาใส่ให้ถูกสิคะใจเย็นๆนะ
เก่งมาก
เก็บใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
ใส่ช้าๆเอ
โอเ
เออค่
้
ค
อยๆใส่
ย ช้าๆค่ะ
ค่อยๆใส่โอ้
โอ้โห
โอ้ยคุณหมอใจร้อนไปแล้ว
ไหนไหนเนี่ย
ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์
ใจร้อนจริงๆเลยคุณหมอเนี่ย
ค่อยๆใส่ค่ะ
โอ้ย
อืมเป็นไงล่ะ
พ่อไปธุระที่คลินิก
ช้าๆเนาะ คุณหมอ
คุณหมอ
เอ้
คุณหมอรีบค่ะจะ
โมโห
ย
ไปด่วน
คุณหมอนี่ช้าๆโอ้ย
อืม
อย่างนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ
อีกที
ใส่ช้าๆค่ะ
ๆค่อย
ช้าๆ
โอเค
อุ้ยโอเก่งเสร็จแล้วอ๋อเสร็จแล้วต้องเก่งตรงมือ
ๆเอาเก่งอีก
หมดยังคะหมดยังคะ
โอเค ใส่ได้ไหม
หมดยังคะ
ใส่ได้ไหมยากนะ
เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บ คุณหมอเก่งอะเล่นเสร็จแล้วต้องเก็บของเล่นคุณหมอรู้
ดูอันสุดท้ายนะ
คุณหมอใส่ด้วยค่ะ
คุณหมอรู้เรื่องเลยโอ้โหจะเตรียมตบมือแล้วโอ้ยเก่ง
เย้ เก่งมาก
เห็นไหมคุณหมอรู้
แฮร์รี่พอตเตอร์เอามาด้วยปะ
แฮร์รี่พอตเตอร์อะแฮร์รี่พอตเตอร์
แต่มันคนละเรื่องกันนะแต่เอาใส่ด้วยกันได้ปะ
การไปเยอะ
อืม อืม